รภถึง คุณธรรมในหลายๆหัวข้อสำคัญนะคะที่โดยมากนะคะคนที่มาวัดพวกเราทุกคนเนี่ยก็มีความปรารถนาในใจกันทั้งนั้นนะคะโดยมากก็อาจจะเป็นเรื่องอยากให้มีสุขภาพดีนะคะอยากให้ ชีวิตครอบครัวนะคะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีฐานะร่ำรวยนะคะหรือว่ามีชื่อเสียงเกียรติยศเป็นที่นับถือในสังคมนะคะแต่คุณธรรมเหล่านี้เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่ามันไม่ได้มาจากการร้องขอ
ค่ะ
ค่ะแต่มันมาจากการได้ฝึกและลงมือทำ
ฝึกหัด ปฏิบัติใช่
ค่ะเพราะฉะนั้นท่านก็เลยฝากให้บรรดาลูกศิษย์นะคะมา พูดคุยกันในประเด็นนี้มาเสวนากันว่า ด้วยการปฏิบัติในคุณธรรมอะไรนะคะที่ทำให้เราถึงผลสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาในเรื่องต่างๆเหล่านั้นซึ่งวันนี้เรามีแขกที่มาร่วมเสวนาในวันนี้นะคะอยู่3ท่านค่ะนก
ค่ะก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะจากท่านประธานมูลนิธิธรรมอิสระค่ะท่าน สุนันทาหลีเลิศพันธ์นะคะแล้วก็ท่านอาจารย์ติ๋มนะคะรวมทั้ง
อาจารย์สุนันทาเหมือนกันค่ะอาจารย์ตุ่มนะคะที่เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อาจารย์สุนันทานะอาจารย์ตุ้ม ขอประทานอภัยค่ะ
ราชมงคลนะคะค่ะ
ค่ะราชมงคลนะคะแล้วก็น้องทิพย์นะคะชื่อจริงชื่อ
สุคนทิพย์ค่ะ
สุคนทิพย์นะคะก็จะมาร่วมเล่าประสบการณ์นะคะที่ได้ประสบพบมาจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งทั้ง3ท่านนี้เนี่ยก็มีมุมมองนะคะมีประสบการณ์ตรงของแต่ละท่านที่น่าสนใจมากๆนะคะก็อยากจะเชื้อเชิญให้ญาติธรรมนะคะที่อยู่ในวัดในวันนี้เนี่ยได้ลองรับฟังแล้วก็จะได้ประโยชน์นำกลับไปใช้ไม่มากก็น้อยนะคะอยากจะเริ่มมาที่ อาจารย์ตุ่มนะคะซึ่ง ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลนะคะอาจารย์ตุ่มเนี่ย เป็นคนที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดอยู่เกือบ10 ปีแล้วนะคะแล้ววันหนึ่งนะคะอาจารย์ก็ต้องเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นความท้าทายอย่างใหญ่หลวงของชีวิตนะคะ ก็อยากจะให้อาจารย์ตุ่มได้เล่าว่า ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะผ่านประสบการณ์อันนี้เนี่ยมาได้ด้วยคุณธรรมหรือว่าด้วยการปฏิบัติธรรมหรือใช้หลักธรรมอย่างไรนะคะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณปู่ ก่อนอื่นต้องกราบนมัสการองค์ครูบาอาจารย์คือหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ ต้องขอโอกาสท่านที่เมตตาให้ได้มาพูดในวันนี้แล้วก็สิ่งที่จะเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ตรงของตัวเองเดี๋ยวแนะนำนิดนึงต่อคุณปูนทำงานเป็นอาจารย์สอน ทางด้านคหกรรมศาสตร์นะคะแล้วก็เริ่มต้นที่มาที่นี่ก็คือเคยมาฟังธรรมที่นี่เมื่อประมาณปี 42 นะคะแล้วก็ ได้ฟังธรรมจากองค์ครูบาอาจารย์แล้วจากองค์หลวงปู่แล้วเราก็บอกกับตัวเองว่าธรรมอันนี้เนี่ย เด็กสมัยใหม่ควรจะต้องได้รับฟังแล้วก็เพื่อที่จะนำไปใช้กับชีวิตตัวเองดิฉันก็เลยทำค่าย นะคะพานักศึกษามาเข้าค่ายที่นี่อยู่หลายปี ปีหนึ่งก็ 400-500 คนแต่ละครั้งที่มาเรา ก็ประสบความสำเร็จเด็กๆมาเนี่ยก็ชอบนะคะแล้วก็ได้ฟังธรรมกันยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนหลายๆคนก็เมื่อจบไปแล้วก็ประสบความสำเร็จหลังๆมาไม่ได้ทำเพราะว่าผู้นำเหนื่อยหมดแรงแล้วก็ตัวเองก็ เมื่อธรรมะได้ที่แล้วเนี่ย มันมีบทพิสูจน์ธรรมะที่เราได้รับจริงๆสำหรับชีวิตดิฉันเนี่ยนะคะดิฉันมีลูกคนเดียว เป็นลูกชายแล้วก็ เรียนจบแล้วนะคะเรียนจบเรียนดีมาตลอดค่ะแล้วก็เป็นเด็กที่ถ้าเผื่อจะบอกก็เรียกว่าเด็กเก่งอยู่ในเกณฑ์ปานกลางแล้วดิฉันสอนลูกดิฉันด้วยความเป็นนักคกรรมศาสตร์ดิฉันสอนลูกให้เขามีความสุข ในขณะที่เขามีความสุขก็ปฏิบัติธรรมกันมาตั้งแต่เด็กๆพาลูกเข้าวัดตั้งแต่เด็กๆค่ะแล้วก็สอนว่าจะทำอะไรเนี่ยให้ทำให้สำเร็จ ทุกเรื่อง นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนในเรื่องกิจกรรมทุกอย่างลูกก็จะเล่นดนตรีเล่นกีฬาทุกอย่างได้ดีจริงๆนะคะได้ประสบความสำเร็จแต่อยู่บนฐานของความสุข ปฏิบัติธรรมก็ จะบอกว่าก็สำเร็จในระดับหนึ่งของเด็กวัยรุ่น พอเขาเข้าเรียนมหาวิทยาลัยประมาณปี 2ก็บอกว่าให้เขียนหนังสือ ก่อนที่ดังตินจะออกก็บอกเขาว่าให้เขียนหนังสือการปฏิบัติธรรมของตัวเองหรือการใช้ชีวิตของตัวเองซิเขาบอกว่าเขายังไม่สุกงอมพอ เขาก็ยังไม่เขียนก็ในที่สุดก็ไม่มีโอกาสเขียนแต่ว่าก็ได้เขียนนะคะแต่ยังไม่ได้ออกอะไรตรงไหน พอเรียนจบก็ทำงานอยู่ 4-5 ปี เขาก็เริ่ม คือช่วงประมาณปี 1 ถึงปี 3เนี่ยเขาก็จะมีเพื่อนเยอะแล้วก็จะเด็กเด็กที่เตี๋ยค่ะ จะดื่มเหล้าเป็นเด็กผู้ชายก็ดื่มเหล้าก็ดื่มเป็นปกติจนวันหนึ่งเขาก็บอกเอ๊ะเราจะดื่มทำไมอะไรเขาก็เลยเลิกพอปี 4เขาก็จะไม่ดื่มเหล้าละแล้วก็เขาก็เริ่มถือศีล 5บริสุทธิ์ ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยยุงสักตัวเขาก็ไม่ฆ่านะคะยุงกัดเนี่ยเขาก็จะเป่าอันนี้คือลูกเราบอกเฮ้ยยุงกัดเขาไอเราก็ตีนะคะตอนนั้นตียุงแต่ลูกจะใช้เป่า ศีลเขาก็จะโอเคเลยแล้วก็กับคุณปูนี่ก็ยังเคยไปปฏิบัติธรรมกับคุณปูเคยไปทำกิจกรรมกันนะคะ ก็อยู่มาวันหนึ่งทำงานได้ 4-5 ปีก็เริ่ม เดินไม่ตรงทางเดินเหมือนคนเมาทั้งที่ไม่ได้ดื่มเหล้าไม่อะไรอะนะคะเอ๊ะลูกเป็นอะไรก็เลยพาไปหาหมอแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งที่สารเคมีในสมองหลั่งผิดปกติ ภาษาหมอเรียกว่าโรคฮันติงตัน นะคะแล้วก็ คุณหมอบอกว่าโรคนี้ไม่มียารักษา แล้วโลกมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเราก็เห็นการพัฒนาการของโลกไปเรื่อยๆตอนนี้ก่อนที่จะตอนนั้น ก่อนที่อาการโรคจะเกิดเนี่ยลูกไปบวชค่ะ บวช1 พรรษาแล้วปฏิบัติธรรม เรียกว่าเขาใช้คำว่าเพียรเนี่ยเขาเพียรมากตลอดพรรษาก็ไม่ได้มาบวชที่นี่นะคะไปบวชต่างจังหวัดเพราะว่าเขาบอกว่าไปบวชต่างจังหวัดเขาปฏิบัติได้เยอะอะไรทำนองนั้นคือเขาปฏิบัติหน้าเดียว ก็จนเขามั่นคงจริงๆในจิตใจแล้วก็หลังจากนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าเดินเดินเหมือนคนเมาก็เลยพาไปตรวจอย่างที่บอกคุณหมอบอกว่า โรคนี้ไม่มียารักษาเพราะว่า ในประเทศนี้เนี่ยเป็นกันไม่ถึง20คนแล้วก็ ในยุโรปและอเมริกาเองก็มีโรคนี้แต่ว่ามันเป็นกลุ่มคนที่เป็นไม่เยอะก็เลยไม่มีงานวิจัยเรื่องนี้แต่ว่ามันมีวิจัยย่อยๆเท่านั้นว่าอาการของโรคมันจะเป็นยังไงมันมีแต่แบบว่า ทำมันนั้นไว้จดบันทึกไว้อะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะก็ตอนนี้เนี่ยลูก ในขณะที่เขาเป็นเนี่ยนะคะเขาก็ภาวนาของเขาไปเรื่อยๆแล้วโรคมันก็พัฒนาไปจนถึงขั้นณปัจจุบันเนี้ยเริ่มทานข้าวเองไม่ได้ต้องป้อน แล้วก็เริ่มเดินเดินก็เดินไม่ค่อยสะดวก แต่เขาก็พยายามเดินแล้วก็ตอนนี้ถึงขั้นที่กล้ามเนื้อมันเกร็ง แล้วก็มันดิ้นเหมือนปลาโดนทุบ แป๊บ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 เลยนะคะกับพื้นเราก็ต้องทำพื้นห้องให้โล่งๆเพื่อให้เขาดิ้นดิ้นจนตอนแรกเนี่ยเลี้ยงดูแลเขาคือทุกอย่างมันคือเลี้ยงรักลูกมากเลี้ยงรักลูกตั้งแต่พอรู้ว่าท้องก็ดูแลกันตั้งแต่ในท้องฝังกันมาตั้งแต่ในท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่จริงๆเห็นคนท้องก็อยากจะเข้าไปบอกว่าดูแลกันยังไงอะไรยังไงนี่ได้ผลแต่ว่าอันนี้เป็นโรคกรรมโรคของลูกเนี่ยเป็นโรคกรรมเพราะว่าเป็นพันธุกรรมจากคุณพ่อ ถามว่าดิฉันทุกข์ใจไหมตอนแรกก็มองมันไปมันโชคดีตรงที่มันค่อยๆพัฒนาแล้วมันช่วยค่อยๆทำให้ใจของเราเนี่ย มันเรียนรู้แล้วก็วางลงไปเรื่อยๆตอนแรกลูกดิ้นเนี่ยเข้าไปกอดเพื่อไม่ให้ดิ้นจนทุกวันนี้ก็บอกกับลูกว่า ลูกดิ้นเข้าไปเลยลูกหักมันจะดิ้นดิ้นให้ถึงที่สุดสุดที่สุดแห่งการดิ้นคือตายที่สุดคือการตายคือความปล่อยและวาง อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำของเขาเขาบอกทุกวันนี้นะคะเราคุยกันในขณะที่ลูกดิ้นค่ะเขาเหนื่อยนะคะในขณะที่ดิ้นเนี่ย เขาบอกว่าก็ถามว่าตอนดิ้นเนี่ยยูคิดยังไงเขาบอกเฉยฉิว เขาบอกเขาทำใจเฉยมากเรื่องของกายเขาบอกว่าทำเขาไว้เจ้ากรรมนายเวรมาเอาอะไรทำนองนี้เขาก็เชื่อเรื่องกรรมเวรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ถามว่าดิฉันทุกข์ใจไหมทุกวันนี้ไม่ทุกข์ใจ เรื่องจริงค่ะ ถามว่าใช้ธรรมะข้อไหนก็ตอบไม่ได้ว่าธรรมะข้อไหนแต่มันเป็นธรรมะรวมๆที่สุดเนี่ยก็คือที่หลวงปู่สอนทั้งหมดเอามาใช้ นะคะ
ครั้งแร ที่เรารู้ข่าวจากหมอนะคะวันที่หมอบอกว่าลูกคนเดียวของเรานะคะลูกชายที่พึ่งคนเดียวที่เราเลี้ยงมากับมือเนี่ย
ค่ะ
เป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาไม่มียารักษาแล้วก็ ปลายทางของเขานี่ก็คือเสียชีวิตแน่นอน
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยจิตใจเนี่ยเป็นยังไงแล้ว ผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
โชคดีที่ปฏิบัติธรรมมาก่อน ก็ใช้หลักเกิดขึ้นแปรปรวนแล้วก็ดับไป ทุกอย่าง ทุกอย่างในโลกนี้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราหรือกับใครเนี่ยค่ะดิฉัน มีหลักในการปฏิบัติตนเองอยู่อันหนึ่งก็คือเมื่อไหร่มีสุขดิฉันเตรียมเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวทุกข์ก็มา นี่จะบอกกับตัวเองอย่างเงี้ยที่ไม่เคยละเลงสุข แล้วไม่เคยละเลงในลาภยศเกียรติศักดิ์ทั้งหลาย ฉันเชื่อว่าเมื่อไหร่มันมาเดี๋ยวมันก็ไป นะคะที่ใช้หลักอันนี้เพราะฉะนั้นของลูกก็เหมือนกันเขาไม่จากเราเร็วก็จากเราช้า ไม่เรากับเขาก็อาจจะตายจากกันฉันใช้หลักตรงนี้เพราะฉะนั้นก็นั่งคุยกันกับลูกว่านี่หมอบอกว่าอย่างนี้เราจะยังไงก็ไม่เป็นไรแม่ลูกก็ว่าอย่างนั้นก็อยู่ดูไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้เราพูดถึงความตายกันทุกวันบนโต๊ะทานข้าวหรือว่าจะอะไรเนี่ยเราจะพูดกันถึงความตายกันทุกวันนะคะเพราะเป็นเรื่องปกติ รีบเตรียมตัวแล้วนะคะก็ยังบอกกับลูกว่า เอาจริงด้วยที่ทำอะไรนะคะลูกศิษย์มีลูกศิษย์นะคะทุกวันนี้เป็นอาจารย์ลูกศิษย์ก็น่ารักมากเมื่อตอนเขาบวชก็ทำไอ้ที่โปรยทานให้ตอนนี้เขาก็ เราก็เลยบอกเอ้ยนี่ทำที่โปรยทานนี่อาจารย์คะเอาขาวดำเหรอคะบอกไม่ต้องงานลูกฉันเนี่ยเอาสีสวยๆนั่นทำแล้วนะคะทำสถานที่สำหรับโปรยแล้วงานศพใครก็จะโปรยทานนี่บอกว่าเราอยากโปรยเพราะว่าเงินอันนี้เป็นเงินของลูกที่เขาทำงานมาแล้วก็เขาจะไม่ได้ใช้สตังค์เหรียญตังแบงค์เขาก็จะใช้ไปทำบุญบ้างอะไรบ้างแต่ตังเหรียญเนี่ยมีเป็นครึ่งข้อลิ้นชักโต๊ะทำงานเขานั้นก็จะเอาทยอยมาทำอันนี้ก็เพื่อที่จะให้แต่ก่อนกว่าจะตายนี่ก็ทำบุญไปหลายงานแล้วค่ะอะไรทำนองนี้ก็เพื่อให้เขาได้บุญฉันยังติดเรื่องบุญอยู่ ก็ทำอย่างนี้จะถามว่าทุกวันนี้ทุกข์ใจไหมไม่ทุกข์แต่ว่าถามว่าทุกข์กายไหมทุกข์เล็กน้อยพอประมาณเพราะว่าอย่างเช่นมาบวชจะเห็นพวกเพื่อนๆบวชเราอยากมานะคะตอนนี้เรียนไปค้างคืนที่ไหนไม่ค่อยได้เพราะว่าหากไปค้างคืนจะต้อง พาคุณแม่มาอยู่แทนลูกไปอยู่เพื่อนลูกแล้วก็จ้างคนอีกคนมาดูแลประกบคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเสียเงินหลายต่อ <laughs> งั้นก็เลยว่าพยายามจะดูแลเองนะคะแต่เขาก็ยังดียังช่วยตัวเองได้บ้างอะไรทำนองนี้แต่ว่าดิฉันได้หลักอย่างนี้ค่ะหากใครมีทุกข์นะคะดิฉันเชื่อว่าทุกคนมีทุกข์ เวลาป้อนข้าวลูกหรือเวลาดิฉันทำอาหารเองเวลาทำอาหารเนี่ยตั้งใจทำแล้วก็ ทำดีๆอะค่ะคิดดีๆแล้วก็เวลาป้อนข้าวลูกหรือป้อนข้าวใครเนี่ยทำดีๆคิดดีๆนะคะให้ด้วยความรักให้ด้วยความปรารถนาดีแล้วก็ดิฉันไม่เคยวิงวอนนะคะว่าขอให้ลูกหายป่วย
ค่ะ
ยังไม่ได้ว่าเกลียดเขาหรือว่าไม่ต้องการให้เขาหายยังไม่เคยวิงวอนขอให้เขามีความสุขขอให้เขาสมปรารถนาลูกปรารถนาที่จะหลุดพ้น นะคะลูกปรารถนาอย่างนั้นดิฉันก็เป็นตัวช่วยแบบนี้ค่ะถามว่าใช้ธรรมะข้อใดก็คงตอบไม่ได้
ถามว่าเคยมีความคิดขึ้นมาไหมว่า ทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดกับเราและลูกทำไมเราถึงช่างโชคร้ายอย่างนี้ รู้สึกว่าทำไมชีวิตช่างโหดร้ายกับเรา
โชคดีไม่เคยคิดคุณปู่
ทำไมไม่คิด
พระธรรม
ค่ะ
ธรรมะนี่แหละค่ะ ธรรมะของหลวงปู่นี่แหละค่ะ คือหรือของครูบาอาจารย์ที่เราไปมานี่แหละค่ะแต่ที่ฉันเน้นตรงหลวงปู่เพราะว่าตอนหลังมาดิฉันมาที่นี่ประจำไม่ได้เมื่อก่อนเริ่มต้นไปอีสานนะคะไปอีสานมันไกลแล้วใช้ตังค์เยอะทำบุญได้น้อย มาที่นี่ใช้ตังค์น้อยแต่ทำบุญได้เยอะก็เลยเลือกมาที่นี่แล้วก็ ธรรมะที่หลวงปู่แสดงเนี่ย มันคือชีวิตอะ มันคือชีวิตจริงๆมันไม่ใช่ละครอะมันคือชีวิตมันใช้ได้ทุกอนูของการกระทำนะคะนี่เรื่องจริงอันนี้คือเรื่องทุกข์ ดิฉันขอเล่าเรื่องสุขอีกอันเรื่องมหัศจรรย์ มีเวลาไหมคะ
ได้อีกสัก5 นาทีค่ะน่าสนใจค่ะ
นะคะเรื่องลูกพอยัง
ก็จริงๆอยากถามอีกเยอะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคุณแม่ที่แบบว่าเป็นหนึ่งในล้านนะคะที่เหมือนกับว่ายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติโดยที่ไม่ยึดถือนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่า
โอกาสหน้า
โอกาสหน้าจะได้เชิญพี่ตุ่มมาคุยต่อนะคะคราวนี้ก็คือเมื่อเราเข้าใจสภาพทุกข์ได้และการ
นะคะ
เมื่อได้รับสุขนะคะ
ค่ะ
เราเป็นยังไงคะ
รับทุก ไม่ใช่สุขค่ะเรื่องมหัศจรรย์ ดิฉันเนี่ย จะเล่าเรื่องความมหัศจรรย์แห่งธรรมะแห่งบุญที่มาทำที่นี่ต้องใช้คำว่าบุญที่มาทำที่นี่ อย่างที่เล่าตอนต้นว่าพาลูกศิษย์มาทำบุญที่นี่มาปฏิบัติธรรมที่นี่มาเข้าค่ายที่นี่ ที่ฉันคิดว่าคงเป็นบุญของดิฉันมีอยู่วันหนึ่งเจ้านายดิฉันเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ เจ้านายบอกว่าเอ้ยยายตุ่มแกต้องไปสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ บอกเฮ้ยไม่เอาหนูไม่เก่งภาษาอังกฤษให้หนูไปเรียนหนูไม่ไปหรอกขี้เกียจเรียนหมดเวลาเรียนแล้วอันนี้เรื่องมาหลายปีแล้วนะคะ ก็บอกว่าไม่ได้อยู่ต้องไปสอบ มีคนสอบเนี่ยอยู่8คน ปริญญาโทปริญญาเอกทั้งนี้จบปริญญาตรีนะคะแล้วก็ดิฉันไม่ทำตำแหน่งทางไอ้นั้นด้วยเพราะว่า พูดเข้าข้างตัวเองว่าไม่อยากทำ <laughs> ก็ เจ้านายบอกไม่ได้อยู่ต้องสอบ นี่ไม่ได้อ่านเลยว่าจะต้องสอบว่าต้องเตรียมตัวภาษาอังกฤษ กลางคืนก่อนนอนระลึกถึงหลวงปู่ ไหว้พระแล้วระลึกบอกหลวงปู่เจ้าค่ะหนูต้องไปสอบหนูจะได้หรือไม่ได้หนูไม่สนใจแต่ขอให้หนูทำข้อสอบถูกหมดทุกข้อ ขำนะแล้วเสร็จแล้วก็ นั่นคือเมื่อคืนตอนก่อนนอนพอเช้าก่อนออกจากบ้านก็อีกอะค่ะก็ไหว้พระแล้วก็กราบเรียนท่านอีกว่าหนูจะต้องสอบ แต่พอไปถึงที่ทำงานก็บอกกับเจ้านายเจ้านายขาหนูไม่สอบนะคะมันให้น้องๆเขาเถอะหนูแก่แล้วอย่าให้หนูไปเลยเฮ้ยยังเธอทำงานอีกหลายปีเธอถ้าเผื่อได้เธอก็ต้องไปอะไรทำนองเนี้ย ก็ในที่สุด ก็ปฏิเสธเจ้านายไม่ได้บอกไปใช้สิทธิ์เขาว่าอย่างนั้นนะคะคราวนี้พอเข้าไปนั่งสอบเนี่ย ข้อสอบมันก็ไม่ยากแต่ว่ามันเป็นช้อยอะไอ้ช้อยเนี่ยมันต้องเด๊ะนะความรู้มันต้องแม่นนะคะมันเหมือนกันน่ะ ไอ้นั่นก็ใช่ไอ้นี่ก็น่าจะใช่ไอ้นั่นก็ใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะกขคงอะไร A B C D เนี่ย นึกไม่ออกเอาละหลวงปู่เจ้าขาข้อไหนมันถูกก็ข้อนั้นนะเจ้าขา ยังเรียกหลวงปู่ประจำเลย เสร็จแล้วก็กาไป มั่นใจ3ข้อค่ะข้อสอบจำไม่ได้ว่ากี่ข้อบอกกับตัวเองเลยว่ามั่นใจ3ข้อที่มันถูกแน่ๆในข้อสอบกี่สิบข้อก็ไม่รู้ ปรากฏว่า ก็สอบไปแล้วก็ไปทำงาน พอวันรุ่งขึ้นเจ้านายเดินยิ้มแป้นมายายตุ่มเธอได้ บอกเอ้ยเส้นหรือเปล่าก็ยังเถียงเขาในนี้ขนาดกล้าพูดกับเจ้านายนะคะว่าเส้นแอบถามบอกว่าเส้นหรือเปล่าเห็นว่านั่นจะให้ตุ่มไปแล้วก็เลยนั่นว่าไม่เอาข้อสอบมาตรวจสอบได้ทุกอย่างโปร่งใส เนี่ยคือความมหัศจรรย์ แต่ว่าใครอยากรวยอย่าไปอธิษฐานแบบนี้ฉันนะคะต้องทำเพราะที่ฉันไม่ได้อธิษฐานแล้วนั่นฉันต้องทำใช่ไหมคะต้องทำคือทำข้อสอบแล้วก็ใช้คุณงามความดีเพราะว่าอาจจะเป็นบุญที่พานักศึกษามาเข้าค่ายแล้วอยากจะบอกนะคะนักศึกษาที่ท่านทุกรุ่นที่พามาที่นี่ไอ้พวกล้างส้วมดูดส้วมมาค่ะมันได้ดีกันหมดเลย เรื่องจริง คนหนึ่งไปเป็นดาราที่สยามอะไรนะ สวยๆอะ สยามอะไรนะนิรมิต
เป็นโรงละคร
โรงละครสยามนิรมิตไอ้เจ้านี้นะชื่อเจ้าฉีจำได้แม่นเลยมันเฮลมากเลยไอ้เจ้าเนี่ยมันไม่น่าเลยแต่เดี๋ยวนี้นะสะโอดสะองจากไอ้เด็กตีลันฟันแทงอะค่ะ แล้วก็ จะขอมาตักส้วมทุกปีมันจบแล้วมันก็ยังมาตอนนั้นนะคะขอมาบอกสนุกมาก นะคะและอีกคนหนึ่งก็ไปเป็นในยุโรปเนี่ยเป็นที่รู้จักหมดเลยไปเป็นดาราไอ้ลำไทยเนี่ยค่ะโอ้เป็นที่ยุโรปเป็นที่ของการท่องเที่ยวในต่างประเทศเนี่ยเป็นที่รู้จักอันนี้ที่ยกตัวอย่างนะคะผลของบุญค่ะทำไปเถอะ ทำไปเถอะค่ะแล้วความรวยอย่าไปอยากรวยมากรวยมากทุกข์มากจะบอกให้ จริงๆนะคะคุณดูบ้านคุณสิ บ้านตั้งหลังใหญ่คุณก็ต้องมีโซฟา มีแอร์มีนู่นมีนี่แล้วคุณก็ต้องระวังรักษามันมันกลับเป็นเจ้านายคุณนะ คุณเอาแค่คุณพออยู่จริงๆแล้วกว้างกว้างศอกยาววา ยิ่งนอนเนี่ยทุกวันนี้ยังไม่ได้นอนอะไรดิบดีนะที่เอาผ้าปูแล้วก็นอนกว้างศอกยาววานึกว่าตัวเองนอนในโรงทุกวันนะ อันนี้เรื่องจริงค่ะไม่ได้หรูหรา มีชีวิตที่ง่ายนี่แหละนะคะ สบายสบายแล้วก็ชีวิตมีความสุขเยอะเลย นะคะนั่นคือความสุขของดิฉัน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์ตุ่มหรืออาจารย์สุนันทาทับทิมเขียวนะคะท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะคหกรรมใช่ไหมคะ
ดิฉันสอนอยู่ที่คณะคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่วิทยาเขตพระนครใต้อะค่ะนะคะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ตุ่มที่กรุณามาแบ่งปันประสบการณ์นะคะที่ บอกพวกเราว่าเชื่อเถอะว่าบุญ
ใช่
มีจริงเชื่อเถอะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของธรรมะมีอยู่จริงนะคะ
มีจริงมีจริงค่ะกับอีกอันนึงถึงแม้จะหมดเวลาแล้วอยากพูด
ค่ะ
รู้ไหมเรื่องปลูกต้นไม้มันอยู่ในใจดิฉันมานานแล้ว แล้วหลวงปู่ชวนปลูกเนี่ยรีบทำนะคะนี่คือสมบัติอันใหญ่
ค่ะ
สมบัติอันใหญ่ของทุกๆคนและเป็นสมบัติที่ยั่งยืนด้วยมันติดตัวไปถึงชาติไหนๆดิฉันเชื่อว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะมีเงินไอ้ใบละร้อยเนี่ยนับวันค่ามันก็น้อยลงค่ามันก็น้อยลง
อืม
แต่ต้นไม้เมื่อไหร่คุณดูมันเนี่ย มันให้ทำให้คุณมีสุขคุณแค่คุณปลูกต้นไม้ที่บ้านอ่ะคุณรดน้ำมันคุณดูมันเนี่ย มันก็ให้ความสุขกับคุณที่มันเหลือจะพรรณนาละคุณลองทำดูค่ะ
ค่ะ ค่ะต้นไม้ต้นหนึ่งก็อยู่ได้100
ขอบคุณค่ะ
ปีนะคะขึ้นไป
ค่ะ
พวกเราก็อยู่กันไม่ถึงก็ตายกันไปหมดแล้ววันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ตุ่มค่ะแล้วเดี๋ยวคงมีโอกาสได้มาคุยอีกนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอะไรที่เป็นประโยชน์เอาไปใช้นะคะหากอะไรที่เป็นโทษกองไว้ให้ที่ดิฉันนะคะต้องกราบขอบพระคุณหลวงปู่ด้วยขอบคุณคุณปู่ที่ให้โอกาสจริงๆอยากมาพูดนะคะ
ค่ะ สำหรับคนที่เผชิญความทุกข์และอุปสรรคนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะสูญเสียนะคะโดยเฉพาะคนที่รักจะต้องจากไปหรืออะไรบางอย่างมันกำลังแสดงตัวของมันก็คือมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาฟังเรื่องของอาจารย์ตุ่มแล้วก็คิดว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะมีเพื่อนแล้วก็อาจารย์ตุ่มก็เป็นตัวอย่างของคนที่ใช้ธรรมะนะคะในการที่อยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะท่ามกลางความทุกข์ที่มันผันแปรนะคะขอบคุณค่ะสำหรับคนที่นะคะ อยากจะ อยากจะรวยไหมคะนายแม่ <laughs> อยากจะรวยหรือว่าอยากจะ เป็นผู้ใหญ่ที่ผู้คนเคารพนับถือนะคะมีคุณธรรมมีคุณงามความดีนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต่อให้คุณมีเงินนะคะหมื่นล้านพันล้านเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้สิ่งเหล่านี้นะคะถามว่ามันมาได้อย่างไรแล้วมัน ก่อร่างสร้างตัวสะสมแล้วมันมีความพิเศษยังไงที่ทำให้ดอกบัวคู่มาถึงวันนี้หรือว่าทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้รู้จัก คุณแม่สุนันทานะคะที่ท่านเป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่พวกเราทุกคนในวัดให้ความเคารพนับถือวันนี้ก็ถือเป็นเกียรติอย่างสูงที่วันนี้นายแม่นะคะกรุณามานั่งกับพื้นนะคะปวดแข้งปวดขาแต่ว่ากรุณาจะมาแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตในมุมนี้ให้เราฟังค่ะก็ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ สวัสดี ญาติธรรมทั้งหลายสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่ได้ให้โอกาสดิฉันมาแสดงความคิดเห็นที่หลวงปู่นะคะท่าน พูดว่า ความซื่อสัตย์สุจริตจะทำให้เราร่ำรวย ค่ะอันนี้เป็นความจริงค่ะความซื่อสัตย์สุจริตนะคะก็ มีส่วนช่วยมากนะคะอย่างที่ฉันทำยาสีฟันผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ยก็ยกตัวอย่างว่าเราจะต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้านำสิ่งที่ดีงามมาให้นะคะมาใส่ในผลิตภัณฑ์ของเราที่ว่าไม่ได้คุณภาพนี่ต้องคงทน ต้องคงที่นะคะนี่ก็คือความซื่อสัตย์อีกอย่างหนึ่งที่เราซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะคะแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ว่าถ้าเราซื่อสัตย์อย่างเดียวก็ จะเป็นการ จะน้อยไปนะคะเราก็ต้องมีหนึ่งคือคาถาพระพุทธเจ้านะคะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราร่ำรวยขึ้นมาคือหนึ่งคือเรามีความซื่อสัตย์แล้วนะคะแต่ถ้าเราไม่ขยันหานะคะอันนี้ก็ไม่ได้ก็ต้องขยันหาทรัพย์สิน มาให้ครอบพูนขยันหา ขายสินค้านะคะเพื่อจะมาจ่ายเช็คเนี่ยอันนี้สำคัญเลยค่ะ
นายแม่
มาจ่ายเช็ค
เรียนถามตรงๆค่ะแบบ
ค่ะ
เกิดมารวยตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ได้รวยแต่แรกค่ะคือ
แล้วทำยังไงคะมันถึงพอกพูนขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ว่าขอให้จบใน
<laughs> อย่า
4:30 นะคะเดี๋ยวหลวงปู่มา
ค่ะอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งนะคะจะรวบรัดตัดความเดี๋ยวน้องเขาที่นั่งข้างๆเขาจะไม่ได้คุยอันนี้คืออภินิหารที่หลวงปู่สอนธรรมะแล้วเขาไปปฏิบัติแล้วเขาได้ผลสุขภาพกายจิตดี
เดี๋ยวค่ะมีเวลาค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บของเขาก็หายนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะคะเมื่อสมัยก่อนดิฉันเป็นเด็กก็พ่อแม่ก็อยู่บ้านนอกค่ะเป็นเด็กอีสานค่ะอำเภอบัวใหญ่ นะคะ บ้านดิฉันขายทองค่ะ แต่ตอนนี้ทองโอ้โห ราคาสูงจังเลย ค่ะบ้านขายทองแล้วก็ขายองอ่างนะคะมีขายทุกอย่างค่ะก็ด้วยที่ว่าพ่อแม่นำพาค้าขายมาแต่พอเสร็จแล้วนะคะแต่งงานมาก็ไม่ได้มีมรดกค่ะเพราะว่าทางบ้านไม่ชอบสามีนะอันนี้อย่าไปบอกใครนะคะรู้แล้วเก็บเอาไว้ <laughs> ก็เลยไม่ได้มรดกอะไรติดตัวมาแต่ดิฉันมีความคิดว่า ไม่เป็นไรเราสองคนช่วยมา ช่วยกันขยันหาพอดิฉันมั่นใจตัวเองว่าเอ๊ะ เราก็สมองมี ใช่ไหมคะก็ช่วยกันทำมาหากินแต่กว่าจะมาถึงตรงนี้ก็โอ้โห20 ปีล้มลุกคลุกคลานอยู่นะฮะ นะคะขายยาสีฟันอันนี้ไม่ต้องเล่าถึงนะมันยังอีกยาวมันยาวเดี๋ยวก็จะรวบรัดตัดความก็สองคนตายายค่ะก็ทำยาสีฟันแล้วก็ไปเที่ยวขายก่อนนั้นนะคะก็ ตอนนั้นก็ทำยาสมุนไพรแบบหลวงปู่นี่แหละค่ะแต่ไม่ได้ไปขอทะเบียนไม่ได้ไปขออย.เขาก็จับเอา2 ครั้ง3 ครั้งเขาก็คาดโทษเกือบจะโดนสามีเกือบจะโดน ขัง
ค่ะถ้าผิดอย.
ค่ะเพราะว่าตอนนั้นอย.
จับนี่ทั้งจำทั้งปรับ
ไม่มี ค่ะทั้งจับทั้งปรับแต่ตอนหลังนี่จะจำคุกด้วยก็เลยโอ้ยเลิกทำดีกว่า พอเลิกทำก็มีลูกค้าที่ข้างค้างอยู่ก็มาซื้อที่บ้านนะคะก็พอได้ เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกน้องตอนนั้นลูกก็ไม่มีคนเลี้ยง เราต้องเลี้ยงเองเพราะลูก4 คน 5 คน พอเห็นสมัยนี้เขาเห็นลูกหลายคนเขาก็ไม่ยอมมาเป็นคนใช้ เขากลัว งานยุ่งค่ะก็เลี้ยงเองนะคะพอเสร็จแล้วสามีก็ปวดฟัน ปากเป็นแผลก็นอนปวดอยู่งั้นแหละก็นึกถึงว่าเอ๊ะ น่าจะทำยาสีฟันขาย เพราะว่าหนังสือพิมพ์นะคะเขาก็วิจัยว่า คน ประเทศไทยนี้มีโรคเหงือกโรคฟันเนี่ยประมาณ 90% แล้วก็ใช้อยู่ประจำตื่นขึ้นก็ใช้ก่อนนอนก็ใช้นะคะก็เลยทำยาสีฟันขายเมื่อก่อนเป็นผงก็ขายมั่งแจกมั่งก็เลยนึกว่าเอ๊ะน่าจะมาทำเป็นหลอดขายเพราะว่ามันสะดวกแก่การใช้นะคะพอทำเสร็จแล้วก็ดีดีดีเวลาเอาไปฝากร้านค้าขายก็ว่าอุ้ยต้องขายดีแน่เลยแก้ปวดฟันปากเป็นแผล เหงือกอักเสบฟันเสียวเนี่ยรู้สึกว่ามันครอบคลุมหมดทุกอย่างเลยโรคภายในปากนะเขาก็ว่าดีดีแต่อย่าลืมนะสีกาแฟนะตอนนั้นยังไม่ได้เปิด ให้เขาดู ก็สีกาแฟนะโอ้ยไม่เป็นไรถ้าสินค้าดีมีคุณภาพขายได้ดีแน่พอเปิดออกมาเขาก็ทำหน้าปูเลียนปูเลียน
มาเจอสีดำใช่ไหมคะ
มันสีดำค่ะเราก็แก้เขินไปมันสีกาแฟกาแฟสีดำเขาก็ยังกินใช่ไหมคะก็เขาก็เลย ก็ เขาก็เดี๋ยวจะช่วยโฆษณาให้ พอเสร็จแล้วนะคะเป็นยังบุญหรือไงไม่ทราบนะคะเจ้าของร้านที่เป็นหยี่ปัวใหญ่เนี่ย หรือว่าร้านเล็กๆเนี่ยค่ะเขาเผอิญมีโรคเหงือกโรคฟันเขาก็เอาไปใช้ นะคะพร้อมกับเราเนี่ยสามีเนี่ยก็ไปเปิดสปอร์ต ที่จังหวัดต่างๆพอเปิดแล้วพอมันดังขึ้นนะคะมีคนมีโรคเหงือกโรคฟันเขาก็ไปซื้อมาใช้